หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อเรื่อง แปดสิบ วันรอบโลก ซึ่งเป็นนวนิยายแนวผจญภัยชื่อดังของชูแวนนักเขียนชาวฝรั่งเศสที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายครับ และหนึ่งในนั้นก็คือเนลลี่บลายนักข่าวสาวชาวอเมริกันจากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กเวิลด์ที่ตัดสินใจเดินทางรอบโลกในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า โดยเธอต้องการพิชิตการเดินทางจากนวนิยายเรื่องนี้ให้ได้ครับ โดยมีเป้าหมายการเดินทางให้เสร็จสิ้นภายใน เจ็ดสิบห้า วัน แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเธอไม่รู้ตัวว่ากำลังแข่งขันกับนักข่าวสาวจากสำนักพิมพ์คู่แข่งอยู่ เพราะในวันเดียวกันกับที่เธอออกเดินทาง เอลิซาเบธ บิสแลนด์บรรณาธิการด้านวรรณกรรมของนิตยสารคอสโมโพลิแตนได้ออกเดินทางจากนิวยอร์กเพื่อมุ่งหน้าไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับเธอ ใน เจ็ด วันแรก เนลลี่เดินทางด้วยเรือกลไฟออกัสตาวิกตอเรียซึ่งมุ่งหน้าจากเมืองโฮโบเกนรัฐนิวเจอร์ซีย์ไปยังกรุงลอนดอน จากนั้นเธอก็นั่งรถไฟไปยังกรุงปารีสซึ่งเป็นที่ที่เธอได้พบกับชูแวนซึ่งเขาก็ได้อวยพรให้เธอโชคดีครับ จากนั้นเนลลี่ก็ได้เดินทางผ่านทวีปยุโรปไปยังอียิปต์และคลองสุเอซแล้วไปต่อที่เยเมนศรีลังกา มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง และมาขึ้นเรือกลับอเมริกาที่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น เนลลี่ได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เมื่อกลับมาถึงนิวเจอร์ซีย์ครับ สถิติการเดินทางของเธอกลายเป็นสถิติโลกณเวลานั้น ตัดภาพมาที่เอลิซาเบธที่เดินทางมาถึงอเมริกาช้ากว่าเนลลี่ถึง สี่ วัน เอลิซาเบธไม่ได้รับความสนใจเท่ากับเนลลี่ครับ เธอทำสถิติได้แย่กว่า โดยเธอไม่เคยพูดถึงเรื่องการเดินทางของเธอต่อสาธารณชนอีกเลย หลังจากวันแรกที่เธอกลับมา